5, 4, 3, 2, 1, blast off! Zoom, zoom.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจะต่อเลโก้เป็นเฮลิคอปเตอร์
อ่ะทำเลยเฮ
อันดับแรกให้เอาแผ่นสีน้ำเงินยาวๆนะครับวางไว้ตรงนี้
อ่ะ
เอาอันสีเหลืองรถเกียร์ก็ได้ครับวางไว้ตรงกลางให้เดียวกันและตอนชอบแบบนี้
อืม
แล้วเราให้เอาชิ้นส่วนของอันมาวางไว้กดนี้แบบนี้ประกอบกันแบบนี้แล้วใช้ชิ้นส่วนนี้วางไว้ตรงนี้โอ้ใหญ่วางไว้ตรงนี้แบบนี้ครับแล้วใช้ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์วางไว้ข้างบนนะครับแล้วก็เอาหัวกางไว้ก่อนเฮลิคอปเตอร์นี่ครับแบบนี้ครับแล้วก็เราก็จะใช้อันนี้เกาะตรงด้านนี้แล้วก็เอาหางเข้าใจ
อืม อันนี้เป็นหางเป็นปีก
แล้วก็เอา
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ในจินตนาของใครคะ
เดี๋ยว
จินตนาการของไอเดียเอง
เอาอันนี้มาใส่อีกนิดนึง
อืม อาจจะอีกนิดนึง
เพื่อวาง
เพื่อวางอ่ะโอเคไหมเหมือนไหม
เฮลิคอปเตอร์ไปขึ้นไปแต่เราวางผิดที่เราต้องวางจริงๆเราต้องวางเจ้านี่วางไงดีนะ
อ๋อ
วางผิดที่จริงๆต้องวางไว้ตรงกลางจริงๆต้องวางไว้ตรงกลาง
เหมือนไหม
เหมือนคง
เหมือนเฮลิคอปเตอร์จริงไหม
เหมือน
เออใช้ได้ใช้ได้
แต่ คนเวลาคนจะโดดร่มเราก็มีของใช้ได้ไหมที่เป็นที่กระโดดเดียวเวลาคนโดดร่มก็จับตรงนี้คนโดดร่มกระโดดไม่สูงจะได้ไม่เจ็บ
อ๋อ จะได้ไม่เจ็บมีตะขอให้ด้วย
จับตรงนี้แล้วพอถึงที่ก็ไปอะไรเขาก็จะช่วยไปหายไปแกะตัวนี้ทิ้ง
เอาบินกลับมาบินกลับมาเฮลิคอปเตอร์บินกลับมาจูใบพัดหมุนหรือยังใบพัดหมุนหรือยังใบพัดหมุนติ้วติ้วติ้วเลยโอเคตุ่มจอดแบบรุนแรง
ไม่มีเลย ใช่ไหม
อ้าว
ใครมันจะดี
อืมก็ลองต่อดูเนาะได้หลายรูปแบบใช่ไหมคะแล้วแต่เรามีเลโก้เยอะไหมเนาะ
ใช่ ใช่มีเลโก้ประกอบชิ้นส่วนไหนได้จะประกอบ
อ่ะ ก็ประกอบแล้วแต่รูปร่างที่อยากทำนะอ่ะโอเค
มา